สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม กันยายนครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามาตามต่อแนวทางเลข รวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นรวมเซียนเด้อครับผม ครับ ก็จะประกอบด้วยหกสำนักครับพี่น้องเนาะหกสำนักดังครับผมอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้อง ครับเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเบิง สิบสาม กันยายน หกสิบหก ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับ คลิปนี้ก็จะประกอบด้วย พี่ประกายครับผม พ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ ปูขุนครับ แล้วก็ พี่พรครับ เซียนกระทุ่มแบน แล้วก็ เลขวิ่งอาจารย์ผู้ครับผมครับหกสำนักเด้อครับพี่น้องครับ แต่ละสำนักงวดที่ผ่านมากะเข้า แต่ละท่านครับพี่น้องเนาะแต่ละสำนักกะแตกต่างกันไปครับ บางสำนักกะเข้า ตัวเด่นครับผม บางสำนักกะจับคู่เขาครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งสถิติของเก่าพร้อมเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลครับผม ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ลาวพัฒนา หกสำนักครับนำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปูแล้วก็ขอบพระคุณเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาหกสำนักดังกันเลยครับ สำนักแรกครับพี่น้องเนาะพี่ประกายครับ งวดว่าหันเป็นเทดาเสียดายครับผม ร้อยสิบหน่วยมากแล้วเด้ครับผม เสียดายลักหน่วยเพิ่น ศูนย์กับเก้าครับผมทำมีแปดเนี่ยเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งในงวดวันที่ สิบสาม กันยายนกันเลยครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายครับ วิ่งบน สองกับเจ็ดครับผมเป็นหลักสิบ หน่วยศูนย์กับหนึ่งครับพี่ประกายจับคู่ไว้ สองศูนย์ สองหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็มีกันเบิ่นสองสองครับผม เน้นไปที่สองศูนย์ สองหนึ่ง หลักลอยมีสามกับหกเน้นสามครับ จับคู่สามตัวก็จะมีสามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งครับเน้นที่สามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง หลักสิบล่างครับแปดเก้าศูนย์ สามหก เน้นที่แปดกับเก้าหลักหน่วยล่างหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เน้นที่สามกับหกครับ จับคู่สองตัวล่าง แปด สาม เก้า สามและก็กันเบิ้ลสาม สาม เน้นไปที่แปด สามกับเก้า สามครับ อันนี้เป็นสำนักแรกเด้อครับผมพี่ประกายครับพี่น้อง ครับ วิ่งบนสองหลักสิบครับ สำนักต่อมาพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะครับหมวดวังหันกัน เข้าชุดระวังครับผมชุดระวังแปดสามครับ เอามางวดวันที่สิบสามกันยายนเด้อครับพี่น้อง งวดนี้บ่ได้สัมภาษณ์พ่อครับผม ครับ พ่อบางพีให้เด่นบนล่าง ศูนย์กับหกครับ สองตัวบนล่างศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าตัวเน้นเลยครับผมศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก อ่าศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก เก้าครับเน้นที่หก หนึ่ง หก สาม ตัวกันลักหาก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดครับ เลขสามตัวบนมีสองศูนย์ห้า สามศูนย์แปดครับ สองศูนย์ห้า สามศูนย์แปด ลักสิบบนล่างด้วยครับผมพอแถมให้มี อ่าลักสิบลักหน่วยบนล่างครับผมพอแถมให้มี สองสามหกครับ สองสามหก เอางวดนี้พอเด่นศูนย์กับ หกเด้อครับพี่น้องศูนย์กับหกพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ ครับ พ่อบางพีครับ ครับต่อมาก็จะเป็นปูขุนครับผมปูขุนครับ เลข หลุดเขาเก่าเด้อครับพี่น้องเลขออกเก้าหนึ่ง ปูจับให้เก้าศูนย์ครับพี่น้องเสียดายเนาะ เอาครับมาเบิ่งงวดวันที่ สิบสามกับปูขุนกันเลยครับผม เลขวินครับผมบนล่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า วิ่งลูดหนึ่งกับสองครับ วิ่งลูดหนึ่งกับสอง จับคู่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า สาม เจ็ด สอง เน้นที่หนึ่ง สองกับเจ็ด สองครับ สามตัวบนเจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สองครับผมตัวเน้นครับ แล้วก็ปูกับแถมเลขสี่ตัวน้ำเด้อครับผม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สองครับผม วิ่งลูดหนึ่งกับสองครับผมหนึ่งกับสอง ปูขุนครับพี่น้องสำนักที่ สามครับ สำนักที่สี่ครับผมปูพี่พรครับพี่น้องเนาะ สำนักที่สี่พี่พรครับ เด่น เข่าแปดครับผมแล้วก็จับคูตัวเน้นสามแปดครับ เต็มเต็ม เลขลักลอยพี่พรมี หนึ่งครับผมเข่าหนึ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง มางวดที่ วันที่สิบสามเด้อครับผมบัดนี้สิบสามกันยา เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ห้านี่แหละครับผมจับวินจับเกี่ยว ครับสองตัวบนล่างเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองตัวเน้นครับผมเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สองครับอีกตัวหนึ่งคือหาสองด้วยครับผม กันเบิ้ลเจ็ด เจ็ดและห้า เจ็ด หลักร้อยเพิ่นมีเจ็ดมีหนึ่งมีสามมีเก้ามีสองครับ เอาครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอาครับ เลขสามตัวเพิ่นจับให้มีสอง ห้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า สอง สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สองครับ เน้นที่สอง ห้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ก็ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมพี่พรลองเกาะติดเบิ้งอีกครั้งครับผม เพราะว่า งวดว่าหัน สูตรเพิ่นเดินดีครับผมสามแปดตรงๆลักลอยกับมาครับ เอาสำนักที่สี่ต่อไปครับผม ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันเพิ่นก็ให้วิ่งบนล่างเก้าเขาเก้า จับคู่แปดสามครับผม เข้า ตัวกลับครับพี่น้องเนาะ เอามางวดวันที่สิบสามเด้อครับผมสิบสาม วิ่งบนล่างแปดเจ็ดศูนย์ครับผมครับอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องแปดเจ็ดศูนย์ ตัวเด่นครับ สามตัวมีสามเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้าครับ สองตัวบนล่างห้าเจ็ด แปดเจ็ด แปดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งครับ กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับผมครับ แล้วก็สำนักที่หก อาจารย์ผู้ครับผมวันที่สิบสามกันยายน วิ่งบนล่าง เจ็ดกับแปดครับผม เจ็ดจะมาอีกบ่ครับพี่น้องครับ สองตัวเจ็ดเก้า เจ็ดแปดครับเจ็ดเก้า เจ็ดแปด นี่แหละครับพี่น้องหกสำนัก ที่นำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ แล้วก็ปิดท้ายครับพี่น้องเนาะปิดท้าย อีกสักรอบหนึ่งครับพี่น้องเนาะตามอีกสักรอบหนึ่งครับผมปิดท้าย อีกสักครั้งหนึ่งครับผมก่อนถึงวันพฤหัสพรุ่งนี้ครับผม ครับ ธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์แปดครับ จุดตั้งแต่วันที่เจ็ดครับพี่น้องเนาะครับผม จุดตั้งแต่วันที่เจ็ดครับ ห้าศูนย์แปดเด้อครับพี่น้อง ห้าศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์ติดไว้จักน้อยครับพี่น้องเนาะครับ นี่เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ครับเพื่อเข่าครับผมครับ ห้าศูนย์แปดครับ เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับหกสำนักก็ได้เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอให้ถูกหวยและเงินไปนำกันครับ อีกสำนักหนึ่งเด้อครับผมครับเดี๋ยวติดตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมปิดท้ายรายการคือ เลขวิ่งพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับผมครับ ติดตามเป็นลำดับต่อไปเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะขอให้ถูกหวยและเงินไปนำกัน สิบสาม กันยายน หกสิบหก สวัสดีครับ